สวัสดีค่ะ หนู Nuon On The Go ค่ะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับ PhD Advisor ในอเมริกา ในการเรียน PhD นะคะ Advisor ถือว่าเป็นบุคคลที่เกือบสำคัญที่สุด เพราะว่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะ 5 วิธีง่ายๆ ที่เมื่อทำไปนานๆ มันก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถเราในการสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ communication is the key ค่ะ เราจะต้องคุยกันเรื่อยๆ ถ้าไม่คุยเจอหน้ากันก็อีเมลหากันเป็นระยะระยะเรื่อยๆ ค่ะ เรื่องที่จะคุยกันนี่ก็มีทั้งเรื่องหลักๆ เช่น การลงทะเบียนเรียนเทอมต่อไป การที่เราจะต้องวางแผน Program of Study ของเรา แต่ละเทอมจะต้องลงเรียนวิชาอะไรบ้าง เพราะว่าในหลาย ๆ วิชามันไม่ได้เปิดทุกปี แล้วก็บางวิชามันก็ไม่ได้เปิดทุกเทอม เพราะฉะนั้นการวางแผนล่วงหน้าหลาย ๆ ปีเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างหนูอ้อนไปเรียน linguistics เป็น minor เนี่ย ก็คือต้องมาถาม advisor ก่อนด้วยนะ เขาจะต้องเห็นชอบด้วยในการที่เราไปลงวิชานั้น เพราะว่าจำได้ว่าเป็นการลงเพิ่ม 19 หน่วยกิตเลยนะคะ เราก็จะต้องไป justify กับเขาว่าเออเราอยากเรียนจริง ๆ นะ เราชอบมาก มันจะมีผลดีต่อการเรียนของเรา อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สุดท้ายอาจารย์ก็เห็นด้วยค่ะ ซึ่งมันก็คือ strategy ในการวางแผนการเรียนนั่นเอง เพราะว่า advisor ก็บอกว่าไหนๆก็ไปเรียนแล้ว ให้ไปจีบอาจารย์จาก linguistics ให้มาเป็นหนึ่งใน committee ตอนที่สอบ comprehensive exam ค่ะ คือทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยจะต้องมีเหตุผล อาจารย์ถึงจะเห็นชอบด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องรองๆ เวลานัดคุยกับ advisor ในแต่ละทีนะคะ ก่อนที่จะคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ก็จะต้องเริ่มต้นด้วย housekeeping stuff ก่อนอะมา เรื่องชีวิตอยู่ทั่วไป เรื่องเรียนวิชานั้นวิชานี้ มีปัญหาอะไรกับ roommate หรือเปล่า ก็ถือว่าเป็น housekeeping stuff ที่เรา discuss กันเรื่อยๆ อะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งผลต่อการเรียนการใช้ชีวิตของเรา คือถ้าสนิทกันก็คุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ อย่างหนูอ้อนเป็น Stats Lab GA หนูอ้อนจะต้องดูแล GA คนอื่นใน Stats Lab เนี่ย ใครมีปัญหาอะไรบ้างอะว่ามา ในช่วงที่ทำ dissertation เราก็จะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าเราก็จะต้องมีคำถาม ก็จะใช้วิธีว่ารวบรวมคำถามให้ได้ 5 คำถาม แล้วค่อยอีเมลไปถามทีเดียว อันนี้ก็คือตกลงกันก่อนเลยนะว่า เนี่ยในการติดต่อของเราจะใช้รูปแบบนี้นะ ก็คือต้องวางแผนแล้วก็ตกลงกันไว้ล่วงหน้า เราก็จะไม่ขาดไม่หายกันค่ะ ข้อที่ 2ทำอะไรจะต้องมีมารยาทไม่ข้ามหน้าข้ามตากัน ขอ quote คำพูดของท่านยมจากเรื่องกอบลินมาว่า โลกนี้มีเรื่องของลำดับ คนที่หนูจะต้องติดต่อด้วยเนี่ย ก็จะมีอาจารย์ที่เขาดูแล Stats Lab ซึ่งเป็น Program Coordinator บางปีก็จะเป็นคนเดียวกันกับ Advisor บางปีก็จะเป็นคนอื่น แล้วก็ยังมี Professor คนอื่น ๆ อีก เพราะฉะนั้นในการที่เราจะถามอะไรใครเนี่ย มันจะมีในเรื่องของลำดับสายการบังคับบัญชาอยู่ จะต้องดูให้ดีๆ จะต้องไม่ข้ามหน้าข้ามตาใครค่ะ จะต้องให้เกียรติ advisor เราก่อนเสมอ ข้อ 3 ในการเลือก committee ในการสอบของเรา อย่างที่เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่าการสอบของ PhD มีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันก็คือสอบ Comprehensive Exam Proposal Defense แล้วก็ Dissertation Defense Ideal case เลยนะคะ ก็คือว่าให้ยกชุด committee จากการสอบ COMS ไปเลย ซึ่งถ้าทุกคนเข้ากันได้ดี จะเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็จะทำให้ชีวิตเราง่าย เพราะว่าทุกคนก็คือรู้จักรู้ใจ รู้ทางกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่สามารถทำให้ committee ทั้ง 3 การสอบนี้ เป็นเซตเดียวกันได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ซึ่งหนูอ้อนก็ plan ไว้แล้วหนูอ้อนก็ใช้เซตเดียวกันนี่แหละ ข้อนี้ก็คือเราจะต้องเลือก committee ที่ไม่มีปัญหากับ advisor ของเราค่ะ คือไม่มีปัญหากับ advisor ของเรานี่คือ minimum แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเข้ากันได้ดี ไปด้วยกันได้ดี อันนี้จะถือว่าเป็น plus มาก จะรู้ได้อย่างไรว่าใครถูกกับใครไม่ถูกกับใคร เรื่อง insight แบบนี้จะต้องถามรุ่นพี่ค่ะ หรือว่าถามพวก lab mate ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ปีเดียวกัน อย่างหนูอ้อนก็คือเป็นรุ่นพี่ของคนอื่นๆ เขาก็จะมาถามว่าเออเนี่ยอาจารย์แต่ละคนใครเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งหนูอ้อนก็จะไปถามรุ่นพี่อีกทีหนึ่ง ข้อมูลพวกนี้มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 การมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เวลาที่เรากลับบ้านเอา souvenir จากเมืองไทยไปฝากอาจารย์ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะคำถามต่อมาก็คือจะฝากอะไรดี ก็คืออะไรก็ได้ที่มันแสดงออกบ่งบอกถึงความเป็นไทย แล้วเขาก็ไม่ใช่แค่อาจารย์หรือว่า committee ท่านอื่นๆ ของใหญ่สุดที่หนูอ้อนนำมาฝาก advisor ของหนูอ้อนนะคะ ก็คือ coat rack มันคือที่แขวน coat ที่เอาไว้แปะผนังหรือว่าแปะประตูได้ เป็นไม้แกะสลักเอามาจากลำปางอย่างดีเลยนะคะ advisor แบบชอบมาก นอกจากนั้นก็จะเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆ ตามจตุจักรมีขายเยอะมากเลยค่ะ ลองไปหาดู เคยเอากรอบรูปที่เป็นหัวโขนมาฝากอาจารย์ด้วย อันนี้อาจารย์ก็ชอบมากค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่กลับบ้านก็คือจะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเสมอ จนประมาณครึ่งหนึ่งของโต๊ะ advisor เนี่ยเป็นของฝากจากเมืองไทย ก็เป็นอะไรที่รู้กันว่า advisor คนหนึ่งของเขาก็คือเป็นเด็กไทย ข้อสุดท้าย เนื่องจากว่าเราอยู่กันหลายปีนะคะ มันก็จะต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เราสามารถทะเลาะกันได้ แต่ว่าห้ามแตกหักเด็ดขาดเลยค่ะ นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนอยากจะให้เกิดขึ้นในการเรียน PhD เลยนะคะ คือเห็นมาหลายคนมากแล้วที่เขามีปัญหากับ advisor ระดับที่ใหญ่มากๆ ไม่เคยมีใครจบสวยสักคนเลยนะคะ สมมุติทะเลาะกันเหมือนเดิม communication is the key ช่วงที่เราอารมณ์ร้อนใส่กันเนี่ย อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรใหญ่ ๆ มันก็เหมือนการแก้ปัญหา relationship เนี่ยแหละ เพราะว่านี่ก็คือ relationship แบบหนึ่งที่สำคัญมาก มีผลต่ออนาคตของเราเป็นอย่างมาก ให้แยกย้ายก่อน พออารมณ์ดีแล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันใหม่ ให้คืนดีกันให้เร็วที่สุด คือถ้าเราผิดเราก็ขอโทษ ถ้าเขาผิดคนที่เขาดีๆ เนี่ย เขาจะขอโทษเราเอง แล้วเราก็ปล่อยผ่านไป อย่าเก็บมาถือเป็นอารมณ์ ถือว่าให้มันผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป แล้วพอเราเรียนจบไปแล้วนะคะ หน้าที่ความสัมพันธ์ของเรา มันก็ไม่จบแค่นั้นค่ะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่เมืองไหนหรือว่าประเทศไหน เราก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีนี้ไว้ได้ จากที่เป็น advisor advisee เราก็จะขยับขึ้นมาเป็น colleagues ของกันและกัน เราก็ยังคงทำ research เขียน paper ร่วมกันได้ ไป present ตาม conference ด้วยกันได้เหมือนเดิม โดยที่ขยับฐานะขึ้นไปเป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วจาก advisor เขาก็จะขยับขึ้นมาเป็น mentor ในเรื่องการทำงานของเรา การที่เราทำ dissertation เสร็จเนี่ย มันไม่ใช่จุดสุดท้ายค่ะ แต่ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้น อาจารย์เคยบอกว่า เขาก็ต้องให้อาจารย์มาดูแลกำกับการทำ dissertation ของนักเรียน แล้วพอ you จบแล้วเก่งแล้ว you ก็ค่อยขยับขยายไปทำอะไรของตัวเอง This is how it works มันต้องเป็นแบบนี้แหละ นอกจากนั้น advisor ก็ยังเป็น resource สำคัญ เวลาที่เรามีคำถาม ต้องการคำแนะนำอะไรก็ถามเขาได้ และยังเป็น connection สำคัญในการช่วยเราหางาน เขียน letter of recommendation ให้เราด้วยค่ะ เพราะว่าอาจารย์เขาก็จะมี colleagues ของเขา แล้วเขาก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และแต่ละคนก็มีเพื่อน มีคนรู้จักในแวดวงของตัวเองอีก มันก็จะขยายไปเรื่อยๆ นี่เป็นการสร้าง circle ในการทำงานที่ดีของเราค่ะ ทุกวันนี้หนูว่าเรียนจบแล้ว ก็ยังคงเขียน paper แล้วก็ไป present ตาม conference กับ advisor อยู่เรื่อยๆ ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้หนูอ้อน On The Go ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ